สำบายดี พี่น้องไทยลาวเฮา มื้อนี้พอกันคือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้ พาเลาะเบิ่งน้อง ว่าสิหาอันแหย่ไข่มดแดง อันนี้เป็นน้องพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสีเงาเงา เดี๋ยวพาเลาะ พาเลาะเบิ่งน้อง อันนี้ก็น้องอีกฝากหนึ่ง อยู่แคมไฮแคมหน้า นี่พี่น้องเอ้ย <coughs> ยามนี้ หมุดแดงหมุดแดงพี่น้องเอ้ยห้างหมุดแดงหาห้างหมุดแดง เพราะมันมักอยู่อันนั้นเฮ็ด เฮ็ดห้างอยู่แคมน้ำไข่มันจะตึง ไข่มันจะหน่วยใหญ่แล้วก็ตึง <coughs> อันนี้ต้น <coughs> สางไผ่ นี่ก็คานี่ก็น้องอีก <coughs> บรรยากาศสีเงาๆลมเย็นว่อยๆพี่น้องเอ้ย นี่แหละวิถีชีวิต ของ ชาวนาชาวป่าเฮา <coughs> มีแต่น้อง น้องหลาย แถวหน้านี่ ยามนั้นก็จูบปลากิน บ่อึดปลาธรรมศาสตร์ปลาธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้เลี้ยงปลาเพราะว่าเลี้ยงมันก็ น้ำมันท่วมมันไกลห้อง มันไกลห้วย <coughs> อันนี้กกอีสังกกอันนั้น พวกม่วงนี่หิมพานต์ อยู่ป่าอยู่นาอยู่ไร่อยู่สวนสบายสงบดี พี่น้องเอ้ย ยามแล้ง จูปลากินโอ้บ่ได้ใส่เบ็ดสิทธิ์เนาะ ใส่เบ็ดสิทธิ์นี่ หลายปลา อืม ตูบ ตูบนอนเย็น ฟังเสียงนกเสียงกาโอ้ เมื่อนั้นก็ได้นกมา นกมาแล้วบ่ได้หาดอกเพิ่น <coughs> ได้มาแต่ตลาดนะ หลายปีก็เลยปิ้งกิน และธรรมศาสตร์บ้านนาพี่น้องเอ้ย ยามแล้งก็สิประมาณนี้ ก็ยามฝนก็ เต็มน้ำให้หน้านี่ หาหางมดแดงมันอยู่สูงหลายสิหาตัดไม้ อันนี้ป้าน้องขอนนี่มีป้าแล้วนี่ ปลาขาวป้าอันนะโอ้นก น้องป้าหลาย <coughs> อยู่กลางไร่กลางดงกะม่วนแต่ว่าพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงนกหนู นกกระแทกตุงหัวจุกหลายอยู่อั่น <coughs> หน้าบาวบ่ไลหลาย แต่บาวบ่ไลก็บ่ได้ค่อยเอาดอก เพราะว่าบ่ได้ค่อย อันนี้เป็นต้นตะแบงพี่น้องนี่ ต้นตะแบง เดี๋ยวบาวบ่ไลหั่น หาเราเบิ่งหังหังมดแดง หาเราเบิ่งหังมดแดงสิแหย่ หางมดแดงเห็นอยู่เทิงอยู่สูงหลายเทิงต้นไม้ อันนี้ ต้นดอกกระเด้าพี่น้องเอ้ยนี่ พ่นดอกกระเด้า เดี๋ยวบอบไล่สิ เอาดอกกระเด้าไปกินกับป่น ดอกกระเด้าหลายพี่น้องเอ้ยเป็นหลายอยู่ นี่ นี่ เห็นบ่ ผักกระเด้า ผักกระเด้าขมนี่ นี่ ดอกกระเด้าเดี๋ยวจะเอาไปกินกับอันนั้น หลายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ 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 กระเดา มันพุดดอกแบบนี้แซ่บเลยพี่น้องเป็นดอกสิพี่น้องเอ้ย เป็นดอกสีแซ่บนี่ ขมดี นี่ ดอกกระเดา อยู่เทิงหลายอยู่เทิงพู นี่ ผักกะเดาขม หลายเติบพี่น้องเอ้ย ลงทางใดละบาดนี้ อิ๊สอื้อหือ นี่เบิ่งต้นมัน หลายต้นมันถึง พอได้ลวกกิน ไปลวก ผักกะเดาหลายเติบพี่น้องเอ้ย ดอกอันนั้นกระโดนหลาย ไอ้ก็ มาแจ้นี่ก็น้องอีกมาแจ้นี่ก็น้องอีก เห็นไหมอันนี้ก็น้องอีกพี่น้องเอ้ย น้องหลาย อยู่พุ่นก็น้องอีกพุ่นภาคนั้น แคมพูโลดพี่น้องเอ้ยนี่ ป่าธรรมศาสตร์มีแต่ป่าธรรมศาสตร์อยู่หน้าเนี่ยบ่ได้ปล่อย ยามแล้งนี่โอ้ยหลายป่า บางที่ท่านอาจคิดฮอดบ้าน ไปทำงานอยู่ไกลบ่ได้มาบ้านหลายปี คิดฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้นกพี่น้องเอ้ย มาแจ้นี่ก็น้องอีกโอ้เป็นเกือบสิบน้อง ม่วงหิมพานต์หลาย เป็ดอีกพี่น้องเอ้ย ธรรมศาสตร์อยู่ไร่อยู่นา อันนี้ก็เที่ยงหน้าหน่อยค่อยหัก เที่ยงอีห่างพอได้สน บ่ได้หากบ ขุดกบขุดเขียดนี่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าต่อเฟืองนี่ เฒ่าผู้แก่พาหา